ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่พายมายืนตากฝนนะคะ ถ่ายรูปคู่กับต้นคริสต์มาสนะคะ ที่นี่บันเดอร์เบิร์กนะคะเพื่อนๆฝนตกแม้นะคะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ พายุเข้านะคะ เดี๋ยวพี่ใบจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะฝนมันตกนะคะ ถ่ายยากมากเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนนี่ซุ้มนี้ต่างๆนี่นะคะ มีไฟติดนะคะ มีไฟติดหมดแล้วนะคะเพื่อนเนาะถ้ากลางคืนมันก็จะมีไฟ สว่างไสวนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ เห็นบ้าหลอดไฟนะเพื่อนตอนนี้ฝนมันตกเนาะมันถ่ายยากนะคะเพื่อน นี่ต้นคริสต์มาสนะคะ ให้ดูนะคะเพื่อนที่นี่ ที่โบสถ์ใหญ่นะคะ ที่เมืองบันเดอร์เบิร์กนะคะนี่เนาะ โบสถ์นะคะโบสถ์ใหญ่นะคะ ที่เมืองบันเดอร์เบิร์กนะคะ เพื่อนเลยให้มาดูนิดนึงนะคะเพื่อน พี่ใบมายืนท่ามกลางสายฝนนะคะ นี่เนาะ งดงามนะคะงดงามนะคะ ท่ามกลางสายฝนนะคะเพื่อน เห็นบ่นะคะ จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ เพื่อนมันถ่ายยากนะคะ ฝนตกไหมพี่น้องนะคะ ความงดงามนะคะ ที่นี่เมืองบันเดอร์เบิร์กนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะควีนส์แลนด์นะคะ เห็นไหมเพื่อน โบสถ์ข้างหลังนะคะ โบสถ์ใหญ่นะคะ โบสถ์ ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะให้ดูบรรยากาศข้างหลังนิดนึงนะคะ ฝนตกเห็นบ่พี่น้องฝนตก นะคะ ผู้สาวขาเลาะนะคะ วันนี้มาเลาะที่โบสถ์นะคะเพื่อน ให้เป็นบรรยากาศนะคะใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะเพื่อน นี่เนาะ โอ้ยเนาะชีวิตนะคะฝนตกมายืนอ่าน ถ่ายฝนตกถ้าพี่ใบไม่มาถ่ายวันนี้จะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าต้องกลับเมลิบาร่าแล้วนะคะเพื่อนก็เลยต้องถ่ายนะคะ กลางฝนนี่นะคะ บรรยากาศโรแมนติกนะคะ ซูมให้ดูโบสถ์ชัดๆนะคะ ใหญ่มากนะคะเพื่อนนี่เนาะ โบสถ์ใหญ่นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณนี้นะคะ นี่เนาะสวนสวยมากนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ยังไม่บานนะคะเพื่อน ให้มาปลูกนะคะ นี่เนาะ เป็นสวนหน้าโบสถ์นะคะ อันนี้เห็นปะเพื่อน สถานที่เขาจัดไฟเพื่อต้อนรับคริสต์มาสนะคะเพื่อนเนาะ นี่ นี่เนาะให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้งนะคะ บรรยากาศท่ามกลางฝนตกนะคะ ยางตากฝนนะคะ ดูกวางนะคะ กวางนี่เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสนะคะ เดียนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสเนาะของคริสต์นะคะ นี่ดอกดาวเรืองนะคะเพื่อน ต้นดอกดาวเรืองนั่นเพื่อนยังไม่มีดอกนะคะ ยังไม่บานนะคะกำลังงามเลยพี่น้องนะคะ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยนะคะ งดงามไประดับหนึ่งท่ามกลางสายฝนแบบนี้นะคะ พายุเข้าทุกสถานที่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ดูแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องนะคะ ดีกว่าไม่ได้ดูนะคะ นี่เนาะเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยถ้าเป็นกลางคืนสวยเลยพี่น้อง ถ้าเป็นกลางคืนที่ไม่มีฝนตกนะเพื่อนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสวยงามเลยนะคะ นี่เห็นไหมเป็นไฟหมดเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ให้ดูนิดนึงเนาะเพื่อนๆเห็นปะ โอ้ย ฝนตกจนดอกไม้อันตายหมดแล้วนะคะ นี่เนาะ เห็นว่า Here is a Bundaberg, a lot of rain right now, but still busy and traffic. ขนาดฝนตกก็ยังอันรถเยอะเหมือนเดิมนะพี่น้องนะคะ นี่เนาะ สถานที่ในเมืองนะคะ นี่ในเมืองเนาะ นี่เนาะ โอ้ย งามงามประมาณนี้แหละเพื่อน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ ขอบคุณแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ